อ้าปากค้างรถไฟฟ้าคันนี้ขับไปแล้วกว่า สอง ล้านกิโลเมตร แบตจะเสื่อมแค่ไหนต้องซ่อมอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ กำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท เรียกว่าตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าในไทยกำลังมาแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ทั้งจากราคาน้ำมันที่อยู่ในระดับสูงจนไม่มีทีท่าว่าจะกลับเห็นหลักลิตรละ ยี่สิบ บาท รวมไปถึงราคารถไฟฟ้าที่ต่างเชือดเฉือนกันสุดๆ และมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์มากๆ จนหลายคนอาจจะลังเลว่าจะซื้อดีไหม หนึ่งในคำถามยอดฮิตในหมู่คนที่สนใจรถไฟฟ้าก็คือ แบตจะทนหรือเปล่า แบตจะเสื่อมไวไหม และแบตจะใช้ได้กี่กิโลเมตร กลัวว่าพอแบตเสื่อมรถก็จะหมดมูลค่าลงไปในทันทีคลิปนี้ที่สุดเลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันว่าที่เมืองนอกมีคนขับรถไฟฟ้ามาเป็น สิบ ปี แถมวิ่งไปแล้วกว่า สอง ล้านกิโลเมตร และปัจจุบันก็ยังขับเจ้าคันนี้อยู่ได้ปกติอีกต่างหาก เขาเจออะไรมาบ้างจะมาเล่าให้ฟังกันครับ รถคันที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้คือรถ Tesla model S รุ่น พี แปดสิบห้า Plus ราวๆปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ จากเจ้าพ่อรถไฟฟ้าของป๋าอีลอนนี่แหละ รถเก๋งไฟฟ้าคันนี้มีระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดเก้าห้าเก้า เมตร ถือว่าขนาดไล่เลี่ยกับรถเก๋งซาลูนอย่าง Mercedes-Benz E-Class และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า สเปครถก็ถือว่าเทพในยุคสมัยนั้นด้วยขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสิบหก แรงม้า หกร้อยสาม นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ สี่ วินาที เมื่อ สิบ ปีที่แล้วถือว่าอัตราเร่งโหดมากๆ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด แปดสิบห้า กิโลวัตต์อาวร์ วิ่งได้ไกลสุดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน อี พี เอ ของอเมริกา ที่ขึ้นชื่อว่าโหดและใกล้เคียงกับการขับขี่ในชีวิตจริงมากที่สุด ตัวรถมี warranty สี่ ปีหรือ ห้าหมื่น ไมล์ ประมาณ แปดหมื่นสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่รับประกัน แปด ปีไม่จำกัดระยะทาง ราคาเริ่มต้นในอเมริกาสมัยนั้นอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามล้านสองแสนสองหมื่น บาท ไม่ถูกนะจะบอกให้ คลิปนี้เราสรุปมาจากบทสัมภาษณ์ของช่อง Watt Energy ที่ได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของรถไฟฟ้าที่ขับมาแล้วหลักล้านกิโลเมตรเอาไว้ Tesla model S สีแดงคันนี้เจ้าของคือคุณฮอนเบิร์ก ชายวัยเกษียณชาวเยอรมันที่ปัจจุบันขับไปแล้วระยะทางมากกว่า สอง ล้านกิโลเมตร แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณฮอนเบิร์กไม่ได้ซื้อรถคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงมือหนึ่ง แต่เขาซื้อมือสองมาอีกที เจ้าของเก่าขับไปแล้วประมาณ สามหมื่น กิโลเมตร คุณฮองเบิร์กได้แชร์ให้ฟังในคลิปนี้ว่าเขาใช้ขับไปทำอะไรด้วยระยะทางขนาดนี้ รถซ่อมอะไรไปบ้าง แบตเสื่อมแค่ไหน รวมถึง trick ในการถนอมแบตเตอรี่รถไฟฟ้าให้ได้ฟังกันด้วย เริ่มกันที่เรื่องนี้กันก่อนเลย รถซ่อมอะไรไปแล้วบ้าง แบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนไหม แน่นอนขับไปแล้วกว่า สอง ล้านกิโลเมตร ต้องมีเสียมีซ่อมกันบ้างแหละ คุณฮอมเบิร์กได้แชร์ให้ฟังว่าตัวแบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้ว สาม ครั้ง ซึ่ง สอง ครั้งแรกเป็นการซ่อมแบตเดิม ส่วนครั้งที่ สาม เป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนแบตทั้งหมด สาม ครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะอยู่ในช่วง warranty แบบไม่จำกัดเลขไมล์ แต่ตอนนี้ warranty แบตเตอรี่หมดลงไปแล้ว แบตก้อนสุดท้ายที่เสื่อมเมื่อชาร์จเต็มจะวิ่งได้ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร แต่พอเปลี่ยนแบตก้อนใหม่ล่าสุดยังวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรอยู่เลย ใช้ขับวันละ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรได้สบายๆ แบตก้อนนี้ใช้ขับไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แต่ตัวแบตมีค่า เอส โอ เอช เพิ่งเสื่อมลงไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จุดที่เสียบ่อยที่สุดเห็นจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ต้องซ่อมหรือเปลี่ยนมาแล้วถึง สิบสาม ครั้ง ซึ่งคุณฮอนเบิร์กตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นอาการประจำรุ่นของโมเดล S ในโฉมนี้ ส่วนใหญ่ช่างจะใช้วิธีซ่อม แต่พอขับออกมาได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรก็จะมีปัญหาเหมือนเดิมอีก แต่มีครั้งหนึ่งช่วงกลางๆได้เปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่ พอเปลี่ยนแล้วใช้ขับไปได้ไกลกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น กิโลเมตรก่อนที่จะมีปัญหาอีก หลายคนคงสงสัยว่าขับเยอะขนาดนี้คุณฮอนเบิร์กทำอาชีพขับรถแท็กซี่หรือเปล่า ตอบได้เลยว่าไม่ใช่ครับ นอกจากจะไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วคุณฮอนเบิร์กจะเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท Tesla ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ามีกี่หุ้น แถมยังเป็นเจ้าของรถสปอร์ตไฟฟ้า Tesla Roadster อีกด้วย คุณฮอนเบิร์กบอกว่าเขาชอบออกคาราวานขับรถไฟฟ้าไปต่างประเทศ เช่นแอฟริกา ออสเตรีย จีน โมร็อกโก และสวีเดนก็ไปมาแล้ว คุณฮอนเบิร์กเขาบอกว่าเจ้ารถไฟฟ้า Model S คันนี้ขับบนทะเลทรายที่สบายๆ เพราะรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้อากาศในการเผาไหม้ เลยทำให้ขับลุยได้มากกว่ารถเก๋งเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป ถ้าพูดถึงเทคนิคในการดูแลรักษาตัวรถและแบตเตอรี่ คุณฮอนเบิร์กได้แชร์ว่า เวลาเดินทางไกลจะชาร์จแบตถึงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อถนอมแบตและยังชาร์จไว ส่วนใหญ่จะขับไม่เร็วมาก ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อไม่ให้มอเตอร์และแบตร้อนเกินไป และก่อนจะชาร์จในที่หนาวๆ ก็ต้องอุ่นแบตเตอรี่เอาไว้ก่อนจะดีกับตัวแบตมากกว่า แต่ถ้าอยู่บ้านจะชาร์จที่บ้านนี่แหละดีที่สุดแล้ว พอเราไปดูสภาพตัวรถใกล้ๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือรถที่ขับไปแล้วกว่า สอง ล้านกิโลเมตร เบาะหนังพวงมาลัยแบบเดิมๆยังไม่เคยเปลี่ยนอยู่ในสภาพดี ระบบขับเคลื่อนรถก็ยังเสถียร อัตราการกินไฟของการขับ หนึ่งล้านสองแสน กิโลเมตรล่าสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ถือว่าไม่ต่างจากรถไฟฟ้าคันใหม่ป้ายแดงสมัยนี้กันเลย คุณฮอนเบิร์กได้ทิ้งท้ายว่าเขายังรู้สึกแฮปปี้กับรถไฟฟ้ามากๆจนลืมรถน้ำมันไปแล้ว คันต่อไปก็จะยังเลือกรถไฟฟ้าอยู่ แต่เป้าหมายตอนนี้คือการทำลายสถิติระยะทางรถที่วิ่งได้มากที่สุดในโลกของรถวอลโว่ในแคลิฟอร์เนีย ที่ขับไป ห้าล้านสี่แสน กิโลเมตรให้ได้ แต่คงต้องรีบหน่อยเพราะเขาอายุเยอะแล้ว ระหว่างสัมภาษณ์ก็เห็นรถไฟฟ้า Tesla ของเพื่อนบ้านคุณฮอนเบิร์กขับผ่านไปมา สงสัยจะซื้อตามพี่เขากันแน่เลย แม้ว่ารถ Tesla model S ของคุณฮอนเบิร์กจะหมดประกันไปแล้ว แต่ยังมีสิทธิ์ Supercharger ฟรีตลอดอายุรถ จะขับต่ออีกหลายล้านกิโลเมตรก็สบายใจ ไม่ต้องเสียค่าชาร์จไฟแม้แต่บาทเดียว ก่อนที่เราจะพาไปดูแบตเตอรี่รุ่นอื่นๆ ที่ขับได้ หนึ่ง ล้านกิโลเมตรขึ้นไป เป็นแบตยุคต่อไป ฝากไว้กดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ จากที่เราเล่าไปแบตเตอรี่ที่ใช้ใน Tesla Model S คันนั้นเป็นเทคโนโลยีเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่ในช่วงหลังนี้ทั้งค่ายรถยนต์และบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่เองต่างก็แข่งขันกันพัฒนาแบตเตอรี่กันอย่างก้าวกระโดด อย่างเช่นค่ายจีลี่หนึ่งในค่ายรถยนต์ท็อป ห้า ในจีนที่เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาได้เปิดตัวแบต gen ใหม่ภายใต้ชื่อ Aegis Short Blade Battery เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี ที่ออกแบบเป็นลักษณะใบมีดเรียงซ้อนๆกันเหมือนกับ blade แบตเตอรี่ของ บี วาย ดี แต่มีขนาดที่สั้นลงโดยมีความยาวเพียง ห้าสิบแปด เซนติเมตร หรือคิดเป็น สามสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ บี วาย ดี Blade Battery ในปัจจุบัน ที่เด็ดอยู่ที่ค่าความหนาแน่นของพลังงานในแบตสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วัตต์อาวต่อกิโลกรัมเลยทีเดียว และด้วยดีไซน์การออกแบบที่สั้นลงยังทำให้ค่าความต้านทานภายในตัวแบตลดลง ส่งผลให้ความร้อนสะสมขณะใช้งานก็ลดลงตามไปด้วย ทาง Geely เคลมว่าแบต Aegis นั้นมีประสิทธิภาพสูงกว่า blade แบตเตอรี่แบบเดิมมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทำความเร็วในการชาร์จจาก สิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียง สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ นาทีเท่านั้น ในขณะที่เบรกแบตเตอรี่ของ บี วาย ดี ใช้เวลาถึง ยี่สิบหก นาที หรือเร็วกว่าถึง หนึ่งจุดห้า เท่า และยังผ่านการทดสอบความปลอดภัยระดับเดียวกับกองทัพด้วยนะ ทั้งการเจาะสั่นเขย่ากระแทก ตัวแบตก็ยังอยู่สบายดีไม่ระเบิดแต่อย่างใด ส่วน cycle การชาร์จก็รองรับสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย cycle ซึ่งเทียบเท่าการใช้งานระยะทางกว่า หนึ่งล้านกิโลเมตร ถ้าเราขับรถเฉลี่ยปีละ สองหมื่น กิโลเมตร ก็จะใช้งานได้นานถึง ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว แบตรุ่นใหม่นี้เริ่มใช้ในรถไฟฟ้าแบบ เอส ยู วี รุ่นใหม่ของทางค่าย อย่าง Galaxy อี ห้า ที่คนไทยน่าจะมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของกันเร็วๆนี้ด้วยนะครับ เทคโนโลยีแบตเปลี่ยนโลกจากอีกค่ายที่น่าจับตามอง คงต้องยกให้ Catl บริษัทจากจีน ดีกรีผู้ผลิตแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก ที่เมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ได้ร่วมมือกับบริษัท yutong หนึ่งในผู้ผลิตรถบัสที่ใหญ่ที่สุดในจีน เปิดตัวแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่ล่าสุด เป็นแบตเตอรี่อายุยืนสำหรับรถบัสและรถบรรทุก เอาไว้ใช้งานสุดหฤโหด ทางบริษัทเคลมว่าแบตเตอรี่นี้ไม่เสื่อมลงเลย แม้ว่าจะใช้ไปถึง หนึ่งพัน cycle แรก แถมทาง yutong ยังกล้ารับประกันแบตนาน สิบห้า ปีหรือ หนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร ใช้ลืมยันลูกบวชเณรกันได้เลย นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่อีกรุ่นที่รับประกันนาน สิบ ปีหรือ หนึ่งล้านกิโลเมตร ที่คาดว่าราคาน่าจะต่ำกว่าอีกด้วย ต้องจับตาดูกันให้ดีว่าทาง Catl จะนำเทคโนโลยีแบตอายุยืนนี้ไปใส่ไว้ในแบตรุ่นอื่นๆที่ขายให้กับค่ายรถยนต์ทั่วไป นอกเหนือจากการใช้งานในรถบัสและรถบรรทุกด้วยหรือไม่ เพราะค่ายรถชั้นนำต่างก็เป็นลูกค้าของ Catl รถยนต์ไฟฟ้ากว่า หนึ่งในสาม ของรถที่ขายทั่วโลก ต่างก็ใช้แบตจากค่ายนี้ หากทำได้จริงนี่คงเป็นอีกหนึ่งแบตเปลี่ยนโลกที่สู้รถน้ำมันในเรื่องของความทนทานที่ใครหลายคนกังวลได้ไม่ยากเลย จากทั้งหมดที่เล่ามาจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้านั้นมีความทนทานกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้ในโทรศัพท์อยู่พอสมควร สามารถใช้งานได้หลายแสนกิโลเมตร หลายปีกว่าจะเสื่อมจนถึงขั้นที่ต้องเปลี่ยนใหม่ รวมไปถึงเทคโนโลยีในแบตรุ่นใหม่ๆก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีความจุมากขึ้นชาร์จไวขึ้นและมีความทนทานมากขึ้นเช่นเดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ เมื่อแบตเตอรี่ในรถยนต์เสื่อมจนมีความจุน้อยลง เราสามารถนำเอาแบตไป reuse ใช้เป็น power storage ไว้เก็บไฟในอาคารบ้านเรือนได้สบายๆอีกหลายปี ในตลาดตอนนี้เขาซื้อกันมูลค่าหลักแสนบาทเลยนะ อีกทั้งค่ายรถยนต์ส่วนใหญ่ก็รับประกันตัวแบตเตอรี่ High Voltage นานถึง แปด ปี หรือไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร แต่บางค่ายยังรับประกันตลอดอายุการใช้งานไม่จำกัดระยะเวลาและระยะทางด้วยซ้ำไป เลยอยากให้ทุกคนดูที่วัตถุประสงค์ของการใช้งานมากกว่า ว่ารถยนต์ไฟฟ้าตอบโจทย์เราหรือไม่ อยากให้ทุกคนไปลองขับลองสัมผัส หรือลองเช่ามาใช้งานกับเราสัก สองสาม วันก่อนตัดสินใจกันด้วยตัวเองกันนะครับ แล้วคุณล่ะ ยังกังวลเรื่องแบตรถไฟฟ้ากันอยู่ไหม อยากจะให้ในอนาคตตัวแบตเป็นยังไง มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ